ย้อนเส้นทางรัก ยี่สิบเจ็ด ปีหนุ่มกะลาจูนนะคะ ยาวนานเกินครึ่งชีวิตค่ะ แต่สุดท้ายไปต่อไม่ไหวยุติความสัมพันธ์ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ จากกรณีกระแสข่าวลือที่ว่ามีนักร้องเสียงนุ่มนะคะ พาเมียน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่น ทับรอยเมียหลวงค่ะ จนต่อมาก็มีชาวเน็ตนะคะ แห่โยงไปที่นักร้องดังนะคะ อย่างหนุ่มกะลาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีชาวเน็ตเนี่ยไปย้อนดูโพสต์ของภรรยาของหนุ่มกะลา ว่ามีการโพสต์ถึงเรื่องราวเมียหลวงเมียน้อยอยู่เป็นระยะระยะ จนในที่สุดทนไม่ไหวค่ะ พี่หนุ่มกะลาออกมาไลฟ์สดนะคะ บอกว่าตอนนี้เตรียมที่จะมีการหย่ากับพี่จูนภรรยาแล้ว ที่ถือว่าอยู่เคียงข้างกันมายาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งก็ไม่ขอลงในเรื่องของรายละเอียด เนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนของครอบครัวค่ะโดยเส้นทางรักของจูนเพ็ญชุลีกับหนุ่มกะลานะคะ เริ่มต้นตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมค่ะ ทั้งคู่เจอกันตอนม สี่ โดยที่พี่หนุ่มเนี่ยเรียนอยู่ในโรงเรียนจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนพี่จูนอยู่ในกรุงเทพมหานคร แต่ก็มารู้จักกันนะคะ เพราะว่าพี่สาวของพี่จูนค่ะ เล่นดนตรีอยู่ในวงโยธวาทิตด้วยกันกับพี่หนุ่ม ซึ่งช่วงแรกๆก็โดนทั้งพี่สาวแล้วก็เพื่อนกีดกันนะคะ แต่อาศัยความสนิทสนมกันคุยกันมาเรื่อยๆค่ะ จนตกลงปรงใจเป็นแฟนกัน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่คบกันนะคะ ต้องบอกว่าพี่จูนเนี่ยมีนิสัยที่ไม่จุกจิกไม่เช็คโทรศัพท์ แล้วก็มีความอดทนสูงมากๆ สุดท้ายค่ะทั้งคู่ก็ใช้เวลา สิบสี่ ปี ในการเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ที่เหนียวแน่นนะคะ แล้วก็มั่นใจต่อกัน ซึ่งก็ใช้ฤกษ์งามยามดีวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในการแต่งงานกันนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะพี่จูนเองก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อในวันแต่งงานว่าการคบหากับนักร้องนักดนตรีเนี่ยแรกๆก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันไม่เข้าใจ แต่ว่าเรารักเขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ถึงจะไปด้วยกันได้ จึงตกลงกันว่าถ้ามีอะไรที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะไม่ทำ ซึ่งหนุ่มกะลานะคะก็คงความเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดชีวิตหลังแต่งงานของหนุ่มกะลาแล้วก็ภรรยานะคะ ก็มีการวางแผนที่จะมีทายาทกันหลังแต่งงานราวๆ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ ซึ่งพี่จูนเนี่ยเคยตั้งท้อง สอง เดือน แต่ว่าสุดท้ายก็เกิดเหตุทำให้แท้งลูกไป แต่ทั้งคู่ก็ไม่ย่อท้อค่ะ พยายามที่จะทำกิฟมาหลายครั้ง แม้จะไม่สำเร็จก็ตาม และหลังจากรอคอยมายาวนานถึง สิบ ปี พี่หนุ่มกะลาก็ได้ประกาศข่าวดีลงใน อินสตาแกรม ค่ะ ด้วยภาพอัลตราซาวด์ลูกคนแรก ขณะที่สาวจูนก็ได้โพสต์ภาพวันแห่งความสุขเช่นกันโดยทั้งคู่นะคะก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนค่ะ คือเด็กหญิงพิษณีแสงสุวรรณชื่อเล่นว่าน้องมิ้วค่ะ ซึ่งนับจากวันที่ทั้งคู่ตกลงใช้ชีวิตร่วมกันมาจนถึงทุกวันนี้ก็รวมๆทั้งสิ้นเนี่ย สิบสาม ปีด้วยกันค่ะสำหรับเพ็ญชุลีหนูแก้วหรือว่าจูนภรรยาสาวของพี่หนุ่มกะลาค่ะ หรือว่านพสินแสงสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองสี่ ค่ะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเท่ากับพี่หนุ่มกะลา โดยพี่จูนนะคะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ปัจจุบันทำงานด้านบริหารทรัพยากรบุคคล แล้วก็ยังรับหน้าที่เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งอีกด้วยโดยพี่จูนกับพี่หนุ่มกะลานะคะก็ถือว่าเป็นอีกคู่ค่ะ ที่มีการคบหาดูใจกันมายาวนานก่อนที่จะใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้ก็จบลงนะคะ ไม่ได้เหมือนกับในนิยายที่เขียนไว้ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ถือว่ายังเป็นเพื่อนแล้วก็พ่อแม่ที่ดีของลูก แม้ว่าจะอยู่ในสถานะอื่นแล้วก็ตามค่ะ